สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้แหม่มนัทออนทัวร์
ออนทัวร์
ออนทัวร์ตะลุยชัยภูมินะคะ
ชัยภูมิเลยนะครับ
วันนี้นะคะแหม่มก็ มา อยู่ที่ด้านหน้าวัดปางกู่นะคะ
ปางกู่วัดปางกู่นะครับ ตรงนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ เป็นวัดเก่าแก่เนาะ
ก็เป็นพุทธสถานที่เงียบสงบนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าป้ายนิดนึงนะคะพี่นัทตรงนี้นะคะ เราอ่านจากป้ายเนี่ยเขาเรียกว่าวัด ปรางค์กู่นะคะ
ปางกู่นะครับผม
อยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ เขาบอกว่าเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างพ.ศ. 2538 กรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะ และเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมปางกู่ด้านซ้ายมือด้วย
ปางกู่นี่นะครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดเลยนะคะ
ใช่ครับ โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะ
ในตัวจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็แวะมา ท่องเที่ยวได้นะครับผม
ใช่ค่ะ
คราวนี้เป็นโบราณสถานปางกู่นะครับผม
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวมาอ่านตรงนี้ให้คุณผู้ชมฟังเบื้องต้นก่อนนะคะ เขาบอกว่าอันนี้จากกรมศิลปากรนะคะ ปางกู่ที่มาที่ไปนะคะ เพราะว่าแหม่มก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เขาบอกว่าปางกู่บ้านหนองบัวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเป็นศาสนสถานนะคะพี่นัท
ใช่ครับ
ในศาสนาพุทธลัทธิมหายานก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ 18 ประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างดังนี้ 1. ปราสาทประธาน 2. บรรณาลัยหรือวิหารนะคะ พี่นัทลองดูตามของจริงนะคะ
ใช่ครับ
3. กำแพงแก้วค่ะพี่นัท
นี่กำแพงแก้วเราก็เห็นแล้วนะครับ
กำแพงแก้วตรงไหนคะ
นี่ครับกำแพงแก้วล้อมๆเนี่ยครับผม
แล้วก็ 4 กำแพงล้อมรอบปราสาทและประตูซุ้มทางเข้า 5 สระน้ำ โบราณสถานแห่งนี้เป็นอโรคยาสาร
ว้าว
วงเล็บนะคะ เขาบอกว่าศาสนสถานประจำสถานพยาบาล
ใช่ครับ ก็เหมือนกับที่สถานพยาบาลสมัยก่อนนะครับผม
เหรอคะพี่นัท สมัยก่อน อ๋อ นี่คือเป็นเหมือนสถานพยาบาลเนาะ
ใช่ครับเพราะงั้นเราเป็นโรคอะไรพวกนี้เราก็มาขอพรได้นะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ขอให้เราหายเลยนะครับ
แห่เขาบอกว่าเป็นอโรคยาสาร แห่งหนึ่งในจำนวน 102 แห่งที่สร้างขึ้นทั่วราชอาณาจักรเพื่อรักษาผู้เจ็บป่วย
อืม
ตามพระบรมราชโองการของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะคะ วงเล็บพ.ศ.
อืม
1724 ถึง 1761 นะคะแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา
โอ้โห นานมาเลยนะครับผม
กัมพูชาแล้วก็ภาพสลักที่สำคัญของโบราณสถานได้แก่ 1. ภาพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสิกรที่หน้า อะไรคะพี่นัทที่หน้าขันมุกด้านทิศตะวันออกของปราสาทประธาน2ทับหลังมุกด้านทิศตะวันออกของปราสาทประธานสลักภาพพระพุทธรูปปางสมาธิ3ทับหลังมุกด้านทิศเหนือของปราสาทประธานสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นภาพพระรัตนตรัยมหายานอันประกอบด้วยพระพุทธรูปนาคปรกอยู่ตรงกลางนะคะด้านซ้ายเป็นภาพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร สี่กรสี่กรพี่นัทเขาเรียกว่าสี่กรแบบอ่านผิด
ใช่ครับ
สี่กรด้านขวาแม้ว่ายังสลักไม่เสร็จแต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นภาพนางปรัชญาปาระมิตาเทพีแห่งปัญญาสี่ภาพพุทธประวัติตอนเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกมหาพิเน อะไรอะพิเนศกร
หรือเสด็จออกบวชนั่นเองนะครับผม
เสด็จออกบวช ที่หน้า ขันด้านทิศตะวันตกของบรรณาลัยคุณผู้ชมคะเดี๋ยวภาษาอังกฤษก็คุณผู้ชมมาอ่านเองนะคะ
ได้ <laughs>
<laughs> เพราะว่าแบมก็ขอพาคุณผู้ชมนะคะไปชมด้านในปางกู่กันนะคะเขาบอกว่าสำนักอ้าวพี่นัททำไมเป็นของนครราชสีมาด้วยสำนักศิลปากรที่อะไรเนี่ย
ได้ กรมสำนักศิลปากรของราชสีมานะครับเพราะว่า
10 นครราชสีมา ใช่ กรมศิลปากร
จังหวัดราชสีมานะครับก็มีปราสาทหินพนมรุ้งนะครับเป็นพิมานด้วยนะครับผม
กระทรวงวัฒนธรรมอ๋อ พิมายด้วยเนาะ ใช่อะ
ก็ปราสาทนี่นะครับตรงนี้คือศิลาแรงนะครับ
พี่นัทอันนี้ด้วยไหมคะเนี่ย โอ้นี่ศิลาแรงด้วยอะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนั่งก่อน
อันนี้ก็น่าจะเป็นศิลาเก่านะครับศิลาเก่านะครับผม
แม่ถ่ายรูปให้ด้วย ค่ะอ๋ออันนี้ก็ด้วยใช่ไหมคะที่นั้น
ใช่ครับ
มีเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆกันดีกว่า
ใช่ครับ ไปชมปรางค์กู่กันนะครับวันนี้แหม่ม่นัทออนทัวร์นะครับ
ใช ใช่ค่ะ
พามาชมนะครับปรางค์กู่นะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะพาไปชมปราสาทหินพนมรุ้งแล้วก็พิมายที่จังหวัดนครราชสีมากันนะครับผม
ใช่ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเป็นโอกาสหน้านะคะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะเมื่อเราเข้ามาที่ปางกู่แล้วเนี่ยด้านซ้ายมือโอ้โหพี่นะต้นตาลสูงมาก
ใช่ครับ
โอ้ยใครไปเก็บได้เนี่ยข้างบนเนี่ยสูงมากเลยนะคะ
สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตลงไปนะครับผม
เราลงมาก่อน ใช่ค่ะพี่นัทเราเข้าไปข้างในได้ไหมคะเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ
ว่าเขาให้เข้าตรงไหนเนาะ
ว่าเขาให้เข้าไปหรือเปล่าตรงนี้คือกำแพงแก้วนะครับที่น้องแหม่มเห็นนะครับเห็นไหมครับคนโบราณนะครับเขาเอาหินก้อนใหญ่ๆมานะครับวางนะครับผม
เนี่ยเหรอคะ มาวางเนาะ ก็คือเขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะมันก็จะคล้ายๆสมัยปัจจุบันที่เป็นอิฐบล็อกวางๆแต่อันนี้เป็นศิลาแลงเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นศิลาแรงเลยนะครับดูดิ
ไม่ได้ถ่ายรูปให้ด้วย
ใหญ่เลยนะครับน้องแหม่ม
ใหญ่มากเลย แล้วก็พี่นะคะเราไปหาที่เข้าดีกว่า
ได้ครับ
ตรงนี้จะเป็นกำแพงล้อมรอบนะคะ
กำแพงแก้วนะครับล้อมรอบนะครับ
พี่นัท
ก็เป็นอโรคยานะครับก็คือสถานพยาบาลสมัยก่อนนั่นเองนะครับผมนี่น้องแหม่มเห็นไหมครับทับหลังนี่
ใช่ ค่ะ เป็นยังไงคะ
ก็ น่ะเนี่ยครับทับหลัง
โอ้โหพี่นัทถ่ายรูปด้วยนะ
ที่เขาเรียกว่าทับหลังคือตรงนี้นะครับผม
ค่ะ เหมือนมีลวดลายด้วยนะคะ
ใช่ครับเมื่อกี้น้องแหม่มอ่านก็คือทับหลังการเกษียณสมุทรนะครับการกวนเกษียณสมุทร
เหรอคะ คุณพี่นัททำไมจำได้
อยู่ตรงนี้นะครับผม
เก่งจัง
โอ
นี่นะคะ
้ ศิลาแรงก้อนใหญ่มากเลยครับ
ใช่เขาเอามาวางแบบเป็นอะไรนะเป็นชั้นๆเนาะสมัยก่อนนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ ปางค์กู่นะคะจะอยู่ใกล้กับโรงเรียนเทศบาล3ปางค์กู่วิทยาคารนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะจะเป็นส่วนของด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะพี่นัท
ได้ครับ
เดี๋ยวแมมถ่ายรูปด้วยนะคะตรงนี้
นี่ไงครับสระน้ำที่น้องแหม่มอ่านนี่ตรงนี้นะครับ
โอ้โห อ๋อนี่คือสระน้ำก็มี
สระน้ำที่อยู่ตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
ก็เป็นสถานพยาบาลเก่านั่นเองนะครับผม
ค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวไปสักการะพระข้างในกันนะครับ
อ่า เราไปสักการะอุ้ยเหมือนเรามาเที่ยวปราสาทที่เราเคยไปมาแล้วด้วยนะพี่นะตอนนั้นเราไปบุรีรัมย์เนาะ
ใช่ครับผม
บุรีรัมย์ก็เคยไปแล้ว
ก็ขอให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับขอให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับหายจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ครอบครัวเราหายจาก
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน
สุขภาพแข็งแรงเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ครับก็ข้างบนนู้นก็คือทับหลังนะครับ
อ๋อ เหรอคะพี่นัท
ทับหลังของที่น้องแหม่มอ่านก็คือพุทธประวัตินั่นเองนะครับตรงด้านนั้นนะครับผม
ค่ะ แล้วก็เข้ามาข้างในได้แล้วก็มาไหว้พระเนาะตรงนี้ เข้ามาข้างในก่อนโอ้พี่นัทไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะเขาก่อสร้างแบบเอาหินศิลาแรงทับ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 กันเนาะเดี๋ยวเรานั่งไหว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
ใช่ครับผม ได้ครับนี่ตรงนี้ก็คือทับหลังนะครับ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ
สาธุเรามา
สาธุค่ะ
ขอพรนะครับปางกู่นะครับผม
ค่ะวันนี้นะคะข้าพเจ้านะคะเพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกขอไหว้สักการะแล้วก็ขอพรท่านด้วยนะคะสาธุค่ะ
ขอให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ค่ะขอให้สุขภาพของเรานะคะและครอบครัวและก็คุณผู้ชมทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะคะสาธุค่ะ
สาธุครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปชม บริเวณนอกๆเลยนะคะพี่นัทโอ้โหเขาวางทับๆกันเนาะพี่นัท
เนี่ยทับหลังนะครับ ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อเลย คือสามารถสร้างเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนปราสาทเนาะปราสาท แบบนี้โอ้โหสูงลิบลิ่วเลยอะ
สูงมากนะครับเป็นหิน
ใช่
นี่ครับผมใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่มาก พี่นัทแล้วสมัยก่อนเขาคงไม่มีรถแบบยกแบบนั้น
ไม่มีใช่ครับ
<laughs> แล้วเขายกยังไงเนาะอันนี้เราคิดแบบว่าถึงความ ความเขาเรียกว่าความแบบพยายามของ บรรพบุรุษนะคะคนสมัยก่อนนะคะ
ใช่ครับ
คือก้อนหินก้อนใหญ่แล้วเอาไปไว้สูงขนาดนั้นนะคะ
ใช่ครับนี่ครับ
โอ้
สวยไหมครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ของ โบราณสถานนะครับผมเก่าแก่นะครับมีประวัติที่ยาวนานมานะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับทางบรรพบุรุษนะครับสร้างมานะครับหินก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ยังคงหลงเหลือ่ให้เราได้เห็นนะครับอยู่เลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
สวยมากเลยครับน้องแหม่ม
ใช่ เดี๋ยวมันจะเป็นคนถ่ายให้พี่นัทเดินชมด้วยนะคะ ให้พี่นัทพาคุณผู้ชมชมบริเวณรอบๆนะคะ เพราะว่าพี่นัทรู้สึกว่าจะความจำดีมากๆเลย คือแหม่มอ่านแบบยังจำไม่ค่อยได้ <laughs> จริงๆแบบอ่านแบบจำไม่ค่อยได้พี่นัทจำได้นะคะ ก็จะมีมะขามต้นมะขามเนี่ยอยู่ใกล้ๆปางกู่นะคะ แล้วก็พี่นัททำไมมีก้อนๆอยู่ตรงนู้นด้วยนู่นน่ะ
นั่นก็คือกำแพงไงครับ
อ๋อกำแพงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีสระน้ำนะคะ ที่เขาเขียนเอาไว้ตรงนั้นมีสระน้ำด้วย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะคะคุณผู้ชม เมื่อกี้เราเข้าไปไหว้พระข้างในแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่นัทพาทัวร์หน่อยค่ะ พาคุณผู้ชมทัวร์ไปด้วยกันนะคะ
นี่จะไปดูทับหลังตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ทับหลัง
ทับหลัง
เนี่ยเขาเรียกทับหลัง
เหรอทำไมเขาเรียกทับหลัง
อันนี้คือนะ รูปเกษียรสมุทรนะครับ
เหรอคะอ๋อ
เนี่ยพญานาค
ไหนอ่ะ อ๋อ
นี่องค์พระนารายณ์นะครับ
ค่ะ โอ้พี่นัทรู้จัก อันนี้เรียนมาเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับ ปางกู่
<laughs> อ๋อมาเอาพี่นัทนั่งอะแบบถ่ายรูปให้ นั่งตรงนั้นได้ไหม ยืนดีกว่า อ่ะหนึ่งสองสามพี่นัท หนึ่งสองสาม โอเค ตอนนี้เรามาชมปางกู่นะคะ ที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็จะเป็นแบบโบราณสถานนะคะ ที่สำคัญอีกที่หนึ่งเลยนะคะ
นี่น่าจะเป็นกรมศิลป์
นี่
บูรณะขึ้นใหม่นะคะ
แล้วคะอ๋อมีการบูรณะขึ้นใหม่แล้วด้วย แล้วนี่ก็จะเป็นกำแพงรอบๆเลย แล้วก็จะมีต้นตาลนะคะคุณผู้ชม โอ้ต้นตาลสูงมากนะคะนู่นอยู่บนยอดนู้นเลยนะคะ สูงสุดๆเลย พี่นัทมีต้นไม้ขึ้นตรงนี้ได้ไงอ่ะ เนาะเอาพี่นัทยืนตรงนี้มาถ่ายรูปให้ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะ เราก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาชมปางกู่นะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะพาคุณผู้ชมไปชมหลาย
เดี๋ยวเราไปดู
ๆ ที่เลย
บ่อน้ำกันดีกว่า
ไปดูสระเขาเรียกสระน้ำค่ะพี่นัท นี่นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ก็จะคล้ายๆแบบเหมือนปราสาท พนมรุ้ง หรือปราสาทหินพิมายก็อาจจะคล้ายๆกันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าแต่ละที่แบบว่าก็จะมีความ แตกต่างนะคะไม่เหมือนกันซะทีเดียวพี่นะตรงนี้เขาก็เอามาวางเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นฐานไงฮะ
เหรอคะ ไป นี่นะคะหินแบบนี้เลยหนักๆคือสมัยก่อนเขาแบบลำบากเหมือนกันนะคะแบบยกอะไรเงี้ยก็น่าจะไม่มีรถไม่มีอะไรที่จะมาช่วยทุ่นแรงนะคะ
สมัยก่อนนี้คงจะเป็นแบบ ฟางคลุมเลยนะ
แบบไหนคะ
แบบคลุมเป็นแบบนั้นแหละครับ
อ๋อ เนี่ยนะคะ
เป็นแบบหลังคาอาจจะเป็นไม้อะไรพวกนี้
ก็คือวางทับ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 กันเนาะ
ใช่ฮะ
แบบนี้ นั่งตรงนั้น
เข้ามาแล้วก็หายเลยค่ะ หายโรคหายภัยไปเลย
ค่ะ ใช่ โรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่ได้มองกล้อง 1 2 3ไปเดี๋ยวเราไปดูสระน้ำกันดีกว่า ตรงโน้นเดี๋ยวมันไปอ่านก่อนใช่อันเดียวกันไหมเดี๋ยวไปดูก่อนนะ นี่นะคะคุณผู้ชมข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบ ศิลาแลงเหมือนกัน โครงการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์ปางกู่นะคะ อันนี้อ๋อแบบอ่านแล้วตรงนี้ก็จะเป็น แบบเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน นี่ก็จะมีสระน้ำด้วยนี่นะคะคุณผู้ชมแบบมาอยู่ด้านหน้าของปางกู่แล้วนะคะนี่นะคะก็จะมีต้นตาลสวยๆเลยอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพให้คุณผู้ชมก่อนนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีสระน้ำด้วยนะคะอยู่ตรงโน้น โอ้ยลื่นค่ะ เมื่อกี้ลื่นพี่นัทตรงนี้เขาก็เอาศิลาแลงมาไว้เหมือนกันเนาะ
น้องแมมพี่ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำค่ะให้ชำระล้างกายไง
อ๋อเป็นบ่อน้ำ
เมื่อกี้พี่น้ำไหวแรงมากแสดงว่ามีตัวใหญ่อะไรใหญ่อยู่ในนี้นะคะไม่แน่ใจนะคะ
ทำไมคะ ปลาเหรอ อืม นี่ก็จะเป็นต้นมะขาม
นี่ไง ปลาใหญ่มากน้องแมม
บริเวณรอบๆฮะ อะไรคะพี่นัท
ปลา
โอ้มีปลาดุกนะ มีปลาดุก พี่นัทยืนตรงบ่อน้ำนี่เลยหันมาแล้ว 1 2 3 เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่งว่าอันนี้ก็จะเป็นก้อนหินแบบศิลาแลงหรือเปล่ามันก็อาจจะเรียกผิดเรียกถูกนะคะต้องขอประทานโทษนะคะอันนี้คุณผู้ชมลองชมไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูของจริงได้เลยนะคะถ้ามาเที่ยวที่จังหวัดชัยภูมินะคะก็จะอยู่ในเมืองเลยนะคะเดินทางสะดวกไม่กี่กิโลค่ะนี่ค่ะเขาก็จะมี
โอ้น้องแมมใหญ่มากใหญ่จริง นี่ แมม น้องแมม
จ้า อะไรเอ่ย ตัวอะไรอ่ะ
เร็วๆใหญ่ใหญ่จริงๆ
ไหน
ปลาบึกหรืออะไรนี่แหละค่ะ
ฮะ
ปลาบึก
ไหนปลาบึก
เดี๋ยวดูนะคะเขากำลังกมา
ค่ะอันนี้ปลาดุก
ปลาบึก
ปลาบึก
ใหญ่เลย
ปลาบึกยังไงไม่เคยเห็น
ใหญ่มาก
เหรอ
จัวช่วงแขนเลยค่ะนี่
ช่วงแขนเลยใช่ไหมพี่นัทเห็นปลาแล้วนะ
นี่ช่วงแขน
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปชม สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะคะวันนี้แหม่มกับพี่นัทก็ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะวันนี้แหม่มนัดออนทัวร์นะคะเราอยู่กันที่ปางกู่นะคะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมันก็จะพาไปเที่ยวหลายๆที่เลยนะคะพี่นัทสวัสดีคุณผู้ชมหรือยังคะ
ได้ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาทัวร์โอ้โห
ไหนไหนไหน ขอดูปลาหน่อย ไหนพี่นัทไม่เห็นเลยโอ้โห
นี่ไง ใหญ่ไหมคะใหญ่ไหมคะ
ยาวมากเลย
ยาวไหมคะบอกแล้ว
ใช่ใช่ใช่โอ้เป็นอุ้ยปลายาวเนาะ
<laughs>
ปลาตัวยาวมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
พี่บอกแล้วว่าช่วงแขนค่ะช่วงแขน
อ๋อยาวมาก
ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บายบายครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ